อย่าลืมทำอะไรก่อนครับแทนค่าก่อนใช่ไหม
เป็นค่า
แทนค่าก่อนได้อะไร
ได้ ลบสองส่วนศูนย์เป็น
อ่า
สี่ส่วน
ก็คือ c ส่วนศูนย์แต่ทีนี้พอ c ส่วนศูนย์เนี่ยมันติดค่าสมบูรณ์
อืม
โอ้ยค่าสมบูรณ์ตรีโกณทำไงทีนี้
ก็แยกเป็นบวกลบครับ
เออ ก็ได้แยกเป็นบวกลบก็ได้ไม่ไม่ได้ผิดอะไรแยกได้นะครับอ่ะ มันจะพิจารณายากหน่อยแต่ก็ก็แยกได้เอาแยกให้ดูแล้วกัน ค่าสมบูรณ์ของ sin x นะครับ มันจะเป็น sin x ก็ต่อเมื่อ x เป็นยังไงครับ มากกว่าศูนย์ ใช่ไหม มันจะเป็นลบของ sin x ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ ถูกหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหม
ถูกสิ
ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามุมอะครับ ในมุมตัวเนี้ย จำได้ไหมที่พี่บอกไปมุมหนึ่งล้านมันก็ไม่ได้หมายความว่าค่าไซน์มันจะเป็นลบ
อืม
เพราะมันอยู่ในวงกลมใช่ไหมมุมพายเนี่ยค่าไซน์เป็นบวกมุม มุมสามพายอ่าไอ้ไม่ใช่มุมพายส่วนสองเนี่ยค่าไซน์เป็นบวกนะ มุมลบ สามอ่าไม่ใช่มุมสามลบพายส่วนสองอ่ะค่าไซน์ก็เป็นเป็นลบ มุมสามพายส่วนสองค่าไซน์ก็เป็นลบ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้การันตีว่าอ่า x น้อยกว่าศูนย์แล้วค่าไซน์จะเป็นลบเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นตรีโกณค่าสมบูรณ์แบบนี้ใช้ไม่ได้ แต่สิ่งที่มันจะใช้ได้คือเราแทนค่าไปเลยคือเราต้องการเครื่องหมายใช่ไหม ศูนย์บวกกับศูนย์ลบพิจารณาแบบคนแบบความรู้น้อยๆก็คืออะไร ถ้าเราพิจารณาข้างบนก่อนศูนย์บวกใส่ศูนย์บวกลงไปก็ยังได้เป็นลบถูกไหมข้างบน
ครับ
ตัวเศษส่วนตัวส่วนเนี่ยเราวาดวงกลมหนึ่งหน่วยขึ้นมา แล้วเราก็ลองมาซูมหาดูซิว่าถ้าศูนย์บวกมันมากกว่าศูนย์นิดนึง ค่าไซน์จะเป็นอะไร ค่าไซน์เป็นอะไร
ค่าไซน์ไซน์คือ y y เป็นบวก
ไซน์คือ y y เป็นบวกใช่ครับศูนย์บวก y เป็นบวก และถ้าศูนย์ลบล่ะ น้อยกว่าศูนย์นิดนึง
ลบ y เป็น
y เป็นอะไร
ศูนย์ y เป็นลบ
y เป็นลบไหมข้างล่างตัวนี้เป็นลบ นะส่วนด้วยลบตัวนี้เท่ากับลบ infinity ตัวล่างเป็นบวก infinity แสดงว่าบนกับล่างเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันดังนั้นจะมีค่าก็คือหาค่า
ค่าลิมิตไม่ได้
ลิมิตไม่ได้ เข้าใจยังทีนี้